สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้เราตื่นเช้าอาบน้ำเสร็จมาแล้วก็เจออะไรแปลกๆอีกแล้วนะคะ
ขึ้นไป
ฮะ มันมีปนเดียวกับฮอยเท้าติ
ปนก็เยอะผ่านไปแล้วก็ย่างนะ
ให้เจออีกเรื่อง
เชื่อหลายได้ยังนะ นี่ก็เชื่อเต็มหลุมเด้อ เหยียบฮอยเท้าก็ได้ อันห่อเชื่อนะ
เหยียบฮอยเท้าคือ
ยังเชื่อหลายได้ มันออกกันเห็นไหม ยุงนี่นะ มาเชื่อของกันหลายนี่พี่
<laughs>
อีนี่จะเต็มคุ้ม
เอาแบบเชื่อแล้ว แล้วเหลือเผื่อเลย
น้อยยังเชื่อหลายเด้อ มันไม่ได้เข้าเด้อ
เชื่อยิบหนึ่งนาง
มันถือขุมนี่ไม่ให้สูกัน
เอาก็ค่อยว่าอยู่อะ ค่อยนี่ยังสูงไม่ได้
นี่คือเด็กสูง ปืนมือแป๊บ ปืนมือแป๊บ เรียนได้ชื่อเป็นที่มาเรียน <laughs> โอ้ย เรียนดำนาไม่เป็นนัดเวลานี้นะเรียน
ถ่ายแม่ต่อย
ถ่ายอยู่ เอา เข้าไปทางพุ้นดีกว่าเฮา ปล่อยเขาหยิบข้าวลงหลุมกันไปนะคะ เอาเจ้ามาเสือเกิบเข้าไป เขาพัดถอดเกิบ อันนี้พนักงานทำหลุมนะคะ เอ็ดแล้ว แล้วก็เหยียบพร้อมบ่ลุงวิทย์
เอาไม้เด้อเพลง ไม้ตำหักหูมัน
อันนี้เป็นวิธีการหยอดข้าว
ข้าวสวน
ข้าวไร่นะคะ พอมันออกเม็ดมา มันก็จะเป็นออกม่วงๆ ขาวๆ ปนกัน
เออ ปลาไหลไปมันอยู่ก้นน้ำเบ็ดนี่ เอ้า มาพี่มัน
รอดปะเนาะ อันน้อยๆ นี่
ลาก็ยังยะก็ยังอยู่ มันมีเห็นหูมัน
เออ เออ มดกัด
เมื่อกระยังนะ ปีนไป เอาไปอยู่ทางหลัง มันไม่ได้เวะเผื่อทางหลัง เออ แน่นี่แหละ
มันนี่ อันนี้คือ
เฮ้ย กำเอาเข้านะ หึงจังกำ ยุ่งยังเชื่อหลายได้หมอ เข้าเบียดที่หลายได้ ไม่ได้น้อยได้หลาย
ตอนนี้ยังกะปริมาณข้าวไม่ได้ ปล่อยเขาหยอดไป
เอามือนิ้วหนึ่งเก็บออก เก็บออก
ค่อยจะหยิบทีละน้อยเลยเกิน
หยิบเอาเทื่อเดียวบ่
หยิบทีละหลายมัน
กำก็ได้ลูกมือ
หยิบทีละหลายมันออกหมด
ไม่ออกเบิดละ เอามาแล้วโกเฮาช้างเนี่ยตัวเนาะอยู่เนาะ
เบิ่งเอาไป งานนี้เราขอไม่ยุ่งนะคะ เดี๋ยวข้าวไม่เกิด
น่า
นั่งเอาเกือบไปทอดไว้ผมไหม ทอดกองไว้ผมมันยังมีเห
มันเอ็ดเก่งก็อยู่ก็หันอยู่แต่ว่ายายจูก็ว่าคุยเจ้าขี้ขานเนาะ
เล่น มันออกมามันละก่อซ้ำเลย
ก่อซ้ำช้าง
มันใหญ่ มันใหญ่โพด
มันเชื่อหลายเด้อ
ก็มาเท่านี้ ก็ทำแล้ว
มึงเบิ่งมันซื่อๆเป็นเรื่องนี้เอออีเลนเชื่อผู้ดียีลานี่กันบ่ทันเบิ่งครับ มันไม่ถือหลุมเนาะเขา
<laughs> โอ้ย ก็คือตามภาษาเด็กๆเขาเพิ่งหัดทำมันก็จะงงๆหน่อยว่ามันต้องหยอดยังไง
เขาจะเอ็ดเป็นแล้วอ่ะ
อืมเป็น
มากเลยมันต้องนอนยองยออีก
เออเท่ากันยังย่องย่อไปนั่นแหละ
แล้วมันก็ขาดแล้ว
นี่มือดีละนี่โป้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยลงไปนิ้วเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เนาะไอ้เลนปล่อยเบิดนิ้วเดียวได้
โอ้ย
อ๋อหลายเต้
โอ้ยคือดวงเดียว
มือเจอนี่นี่เตร
คือดวงอะไรอยู่
อ่ะเราลองดูดิ
ชอบมีเดียว
ยายบอกว่าเอานิดนึง
จำนี้เนาะนี่เนาะ
นิดนึง นิดนึงที่ประมาณนี้ ต่อหลุม
อ๋อหลายเดียวเด้
นกยูงปิดหลุมให้ด้วยนะ
มือเป็นได้ นิ้วนี้เนี่ยแป๊กลงแป๊กลงเด้
เอาคนไม่เคยทำนามาทำนาทีนี้ อึ๊บ ปิดหลุมให้หน่อย มันเริ่มจะไม่ลงหลุมเหมือนที่ลอล่าบอกแล้วแหละ
อ๋อติ
มันเริ่มแล้วมีลงหลุมแล้วล่ะเนาะเลน
โอ้หลายเดียวนะแล้วอยู่
เอาแม่เขาเปิดเขามันติดมือไหม
ไม่เขามันแบบมันไข่
โอ้ยขาด ไม่ทั้งหมดผมเนาะ
ทำไปยายหลาน สู้ๆ ยายถอนหายเจอไหม
มันมีกระโดดนะโกน เลี้ยงนะ ได้สามได้สี่ได้ปีได้ปัญหา คะแนนมาว่ามันได้เลยเนี่ยชื่อหลาย สามสี่มันได้ ปัญหาเลย
เธอมีเกิน8 เม็ด
เสื้อมีเกิน10
นับได้ที่ ก็เป็นอะไรเดี๋ยวมันจะห่างมาพอ หญิงเนาะ
ทำไมไม่ปิดหลุม
พนักงานทำหลุมอยู่นู่น ขอโทษได้ไหมล่ะ มือนึงไม่ว่าง เธอเข้าใจไหมว่ามือฉันไม่ว่าง
ก็อาสาสวยงาม ดีเนาะ มันจะเหยียบไปที่เด้
หมดแล้วก็คือหมด ลาล่า
อะไร
ขอหน่อย
วนก็อื้อไปอื้อว่ามัน
พอ เอาหลุมละไม่เกิน10นะคะ ประมาณนี้ ยายบอกว่าข้าวมันจะได้ไม่กอใหญ่เกินไป
ขี้หมา
หมาปุ๋ย
คือเด้
ไม่ลงหลุมแล้วแหละ <laughs> มันเริ่มจะไม่ลงหลุมแล้วแหละ
เขาทำลงหลุม
ซึ่งน้อยยังเข้ากันไปใหญ่เลย
ค่อยทำไม่ลงหลุม
น่าเหลียง
เล่นว่าลูกกอใหญ่มันละเป็นนะเลย
ก็ใหญ่ไม่ได้เข้าห้องน้อย
ก็น้อยอะมันลดน้อยกว่า
วิธีทำก็ ไม่ยากนะคะ แต่เราก็จะก้มๆเงยๆหน่อยนิดนึง มาแล้วข้างหลังเอ้ยนี่ แคมๆนี่ ผู้ใหญ่เขาทำถนัดแล้วเขาก็จะยืนหยอดไปทีละนิด ส่วนเด็กยังไม่ถนัดมันก็จะนั่งอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าได้ยินเสียงหายใจน่าจะรู้ว่า <laughs> มันเป็นแบบไหน
ใครทำไม่กู
นี่ไงแถวนี้นี่ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า เฟรดลี่ บ๊ายบาย